ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
อ๋อมื้อนี้หนูสิมาถามอาการของแม่น่ะแม่แม่ชื่อหยังค่ะแม่
ชื่อสำลีกุยกระโทก
สำลีกระโทกแม่อยู่บ้านใดแม่นี่
บ้านลุงประดุก
บ้านลุงประดุก
จ้ะ
อืมแม่เป็นอิหยังแน่แม่
โอ้ยปวดแข้งปวดขาหนูเอ้ย
อืม
แล้วก็เจ็บเอวกินแล้วมันก็คงชั่วเดินได้เบิ่ง
อืม อืม
โพลีน่านี่ดีจังเลย
กิน พอลีนาแค่ดีนี่บ่แม่
เออโพลีน่านี่ดีจังเลย
อืม อ่าแม่ตอนตอนแรกแม่ แม่เดินได้บ่แม่
เย้ เดินได้จ้ะเดี๋ยวนี้เดินได้
เดินได้บ่ เดี๋ยวนี้เดินได้แต่ก่อนเดินได้บ่แม่
แต่ว่า เดินก่อนนี้เดินอยู่ในบ้านได้อยู่
อืมเด
ทานหุงข้าว นั่งกินนอนกินอย่างสบาย
อ๋อที่นี่แม่พ่อพ่อมารู้จักกับพ่อลีนาเคดีน่ะแม่เป็นจังไดมั่ง
จ้าของชั่วเดินได้หุงข้าวกินได้
เออ โอ้แม่อายุเท่าไหร่ล่ะแม่
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
จ้ะ
โอ้เจ็ดสิบแปดยังแจ๋วตัวนี้
ไม่เจียวดอกลูก
โอ
เจียว้
ยสุดยอดเนาะมาพ่อพ่อลีนา
เจ้าเจ้าอยู่บ้านไหนเนาะนี่เนาะ
จ้า
อ่า
เจ้าอยู่บ้านลุงประดุกจ้ะ
มาดูบ่
จ้ะ
ไหว ครับ
อยู่ลุงประดุก
ครับ
ไอ้นายรู้จักบ่
โอ้ยถ้ากินดีผมจะได้แนะนำแม่ผมกินนะครับผมมาถามดูก่อนผมยัง
จ้าจ้าจ้าจะกินดีลูกอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อยากอยากเป็นสมัครเป็นตัวแทนนะครับ เออครับครับ
เอาไปเหนียวก่อน
ครับ
แม่กินหมดกี่ขวดแล้วแม่
อืม
ว้ายังไม่กินมาเพิ่งเดือนเลย
วะ
อ๋อครับ
เพิ่งกินนี่จ้ะ
เพิ่งกิน
จ้า
เดินในคล่องแคล่วเนาะแม่เนาะ
เดินก็ไม่ได้คล่องแคล่วแต่ไปได้มาได้
โอ
แม่เพิ่งเริ่ม้กินบ่ครับเนี่ย
ซักผ้าได้หุงข้าวได้
อ๋อ
อืม
ขวดแรกบ่แม่กินนี่บ่
ขวดแรกจ้ะเพิ่งได้กินนี่จ้ะ
ผู้ใดแนะนำมาเนาะแม่นี่เนาะ
โอ้ยเจ้าหมอ ดีๆแหละเขามาแนะนำ
ครับอ๋อครับ
ตอนแรกว่าเชื่อเนาะแม่เนาะ
ครั้งแรกก็ไม่เชื่อเดี๋ยวเขาก็ว่าให้เต็มเมนแต่ว่าก็ชกกินอย่างว่าแหละ
อ๋อพอดีมีญาติกินอยู่บ่ครับแม่นี่
ยังบอกมีเขาก็เพิ่งอยากจะกินแหละ
บ่ไหนไหนแม่ว่ามีญาติกินอยู่เฉลียวอยู่บ้านเฉลานะครับแนะนำมาน่ะ
โอ้ย นายเฉลียวก็แนะนำมา
อ๋อไหนเฉลียวกินอยู่บ่ล่ะ
กินอยู่เดี๋ยวทุกวันเขากินอยู่
อ๋อ ครับเพิ่นหายดีอยู่บ่ล่ะ
หายแล้วเขาเดินได้ของแคล่วแล้วนั่นเขาไปไหนได้แล้ว
อ๋อครับครับ อ๋อครับครับ
อืมพอลีนาสุดยอดเนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้าขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะสวัสดีค่
จ้าขอบคุณค่ะ
คุณหลายๆนะแม่เด้อ
ะ
จ้าขอบคุณ